ทั่วถิ่นทิศธงทองท้องถิ่นทั่วไทย แหล่งหนใดใกล้ไกลนั้น
สวัสดีครับ
รวมกอบ
องค์การสืบสวนการทุจริต FIO โดยมีดร.สุขอนันต์ วังสุนทร หรือดร.บ้านนอกเป็นประธานกรรมการบริหาร วันนี้ 27 ตุลาคม 2564 ดร.บ้านนอกได้ ทำหนังสือมอบหมายให้ FIO ภาค 7 ยื่นหนังสือต่อ การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคสาขาอู่ทอง หลังจากได้รับร้องทุกข์จาก ประชาชน หมู่ 9 ตำบลอู่ทอง อำเภออู่ทอง จังหวัดสุพรรณบุรี จำนวน 30 หลังคาเรือนที่ ไม่มีไฟฟ้าใช้ ขออนุญาตแต่การไฟฟ้าไม่อนุญาตเนื่องจากอ้างเหตุผลว่า ไม่มีเอกสารสิทธิที่ดินทั้งที่ บ้านทั้ง 30 หลังคาเรือนได้มีการปลูกสร้างและมีเลขที่บ้านเรียบร้อยแล้วเข้าคุณสมบัติของ ผู้ที่จะขอใช้ไฟ แต่ก็ยังไม่ได้รับ ความ อำนวยความสะดวกหรืออนุญาตให้ใช้ไฟจากการไฟฟ้า ส่วนภูมิภาคสาขาอำเภออู่ทอง หลังจากได้รับเรื่องร้องทุกข์จากประชาชนชาวฐานรากทั้ง 30 หลังคาเรือนแล้ว องค์การสืบสวนการทุจริตจึง ทำหนังสือถึงการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคสาขาอำเภออู่ทอง โดยอ้างข้อกฎหมายระเบียบ ของการไฟฟ้าที่ ประชาชนที่มี บรรลุนิติภาวะและมีทะเบียนบ้าน ก็มีคุณสมบัติในการขอใช้ไฟ องค์การสืบสวนการทุจริตที่พึ่งสุดท้ายของชาวฐานราก ขอบคุณครับ
ช่วยชาวฐานรากของชาติเรา เหล่านี้เหมือนน้องพี่ชาวไทยให้กัน ร่วมหยุดยั้งการโกงชาติไทยทีคงอย่าได้มีคอร์รัปชัน ชาติจะยิ่งใหญ่และไปไกลเกินที่ฝันไทยทุกท่านทุ่มเททั้งทวน จิตอาสาทำงานเพื่อชาติไทย อยู่หนใดตั้งใจล้วน เพื่อประชาราษฎร์ไม่ยอมให้คอร์รัปชันก่อกวนองค์การสืบสวนการทุจริต